คนวันเสาร์ค่ะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ หยิบให้สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ ราชินีถือถ้วยค่ะ ใบที่สองค่ะ หกถ้วยค่ะ ใบที่สามค่ะ สามไม้เท้าค่ะ ต้องบอกว่าคนวันเสาร์นะคะไพ่ออกมาดี ดีทีเดียวเลยนะคะ ดีในที่นี้นะคะ คืออย่างแรกใบแรกเลยนะคะ คุณมี ผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นผู้หญิงนะคะ คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ คอยเอ็นดูคุณ คอยช่วยที่จะแก้ปัญหาให้คุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคะ แล้วคุณอาจจะมี การได้เจอเจอเพื่อนเก่านะคะ หรือคนรักเก่าหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของรุ่นน้องก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ คนที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะนำพามาซึ่งการงานของคุณนะคะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน หรืออาจจะมีโชคในด้านของการงานอาจได้โปรเจกต์ใหม่ๆ หรืออะไรอย่างนี้เข้ามานะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะได้เจอเจอความรักนะคะ ที่เป็นความรักแบบ ได้เจอเจอเด็กกว่า มีบางคนอาจจะได้เจอเจอ คนที่อายุน้อยกว่านะคะ ที่เข้ามาในชีวิตนะคะ หรือเป็น บางคนนะคะอาจจะได้มีความรักกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะโชคดีนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ว่าคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยอาจจะนำพามาซึ่งการงานของคุณนะคะ อย่างเช่นว่าเขาอาจจะมีโอกาสทางด้านการงานหรือ การส่งเสริมทางด้านการงานของคุณมาให้กับคุณค่ะ ก็ขอให้คนวันเสาร์ทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ